หลายจังเลยเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Rungfa พาเที่ยวพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่วัดพระแก้ว โอ้โห วันนี้คนเยอะมากๆเลย โอ้ย คนล้นหลามเลยวันนี้ แทบจะไม่มีที่เดินดูดิ มีแต่ชาวต่างชาติเท่านั้น เป็นหมื่นเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ มาจากไหนไม่รู้เยอะแยะมากมายเนาะ โอ้
ถ้าได้มากรุงเทพสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็เลยคือ ต้องแวะไปไหว้พระแก้วมรกตสักครั้งหนึ่งที่วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นวัดพระแก้วที่เรียกได้ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยของเราอีกด้วยนะคะ วันนี้ตามเรามาเที่ยวชมความสวยงามของวัดพระแก้ว เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของไทยกันค่ะมัคคุเทศก์ชาวไทยที่นำกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมวัดพระแก้วเปิดเผยว่านักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่ต่างชื่นชมสถานที่ท่องเที่ยวและวัดภายในกรุงเทพเนื่องจากมีสถาปัตยกรรมที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์รวมทั้งในช่วงนี้คนไม่หนาแน่นมากจนเกินไป จึงเป็นโอกาสที่ดีจะได้ถ่ายรูปตามมุมต่างๆ ได้อย่างสวยงาม วัดพระแก้วสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างพระบรมมหาราชวังและการสถาปนากรุงเป็นราชธานีในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราชในรัชกาลที่ 1 เมื่อปีพศ 2325 โดยเป็นการสร้างตามประเพณีการสร้างพระอารามหลวงในเขตพระราชวังที่มีมาตั้งแต่อดีตก็คือวัดมหาธาตุต่อมาในปีพศ 2331 ถึง 2352 ได้มีการสร้างพระธรรมขึ้นใหม่ ต่อมามีการสร้างหอระฆังระหว่างพระอุโบสถกับระเบียงทางด้านใต้ และแขวนหอระฆังที่ขุดพบในช่วงที่ทรงปฏิสังขรณ์ระฆังโฆสิตารามวรวิหาร วัดพระแก้วเป็นวัดที่สำคัญในราชพิธีต่างๆ ที่สร้างขึ้นในพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีพศ 2325 สมัยรัชกาลที่ 1 โดยเป็นวัดในพระบรมมหาราชวังเช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญซึ่งเป็นวัดในพระราชวังหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเอง นอกจากนี้ภายในวัดยังประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตที่อัญเชิญมาจากอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์หรือประเทศลาวในอดีตนั่นเอง ภายในวัดพระแก้วมีสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากมายนะคะ แต่เราขอแนะนำจุดที่สำคัญที่หากไปเที่ยววัดพระแก้วแล้วห้ามพลาดตามนี้เลยนะคะ พระอุโบสถของพระแก้วมีกำแพงล้อมรอบ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 มีสถาปัตยกรรมที่งดงามและมีเสาลายเทียนหล่อด้วยทองแดงล้อมรอบทั้งสี่ด้าน ผนังด้านในโดยรอบเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังต่างๆ เช่นเรื่องราวพุทธประวัติศาสตร์
ผู้ใดชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยวันนี้ อาดคือหลายแต่มันคน
ความศักดิ์สิทธิ์และความสวยงามของวัดพระแก้วที่ประกอบไปด้วยความเชื่อของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพียงพอที่จะทำให้พวกเราทุกคนสดุดีโดยไร้สิ่งใดขัดข้อง เพราะนอกเหนือจากประวัติศาสตร์อันยาวนานและสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งแล้วนะคะก็ยังมีระเบียบเล็กๆน้อยๆที่คนทั่วไปยังต้องร่วมใจทำให้พร้อมเพรียงกันนะคะมิเช่นนั้นจะไม่ได้เข้าไปกราบไหว้วัดพระแก้วอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือการแต่งกายให้ถูกระเบียบ เช่น ไม่สวมรองเท้าแตะไม่นุ่งสั้น ไม่รัด ไม่บางเป็นต้นนะคะ
นักท่องเที่ยว โอ้ my god นักท่องเที่ยวมาเที่ยววัดพระแก้ว โอ้ยเป็นหมื่นเลยเนี่ย โอ้โห ทะลักเลย แทบจะไม่มีที่เดินอ่ะดูดิ โอ้
ฮัลโหล
คือหลายแต่คนพี่น้อง โห จักมาแต่ไหนนักท่องเที่ยวคือหลายแถวนี้ ป๊าด ไม่มีที่เดิน
เงินจะอยู่
โอ้ คนใหม่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่อง Rungfa พาเที่ยวนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อ โอ้ วันนี้เป็นวันที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากๆเลย โอ้โห ดิ ไปทางไหนก็มีนักท่องเที่ยวเนาะ โอ้ ใครมาก็ต้องถ่ายคู่กับยักษ์เนาะ นี่บรรยากาศดีนะ ฝนก็ไม่ตก แดดก็ไม่ออก โห วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันอย่างคึกคักล้นหลามนะ เป็นหมื่นสองหมื่นอะ เยอะมากๆเลย สุดยอดเลย คนเยอะมากๆ วัดพระแก้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายวันนี้ เยอะมาก อย่าลืมมาเที่ยววัดพระแก้วกันเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบาย